กราบเรียนท่านประธานที่เคารพค่ะศิริกัญญาตันสกุลผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลค่ะ สำหรับ พระราชกำหนดที่เรากำลังพิจารณากันอยู่ตอนนี้นะคะเป็นเรื่องของพิกัดอัตราภาษีศุลกากรนะคะทบทวนให้เป็นสากลมากยิ่งขึ้นเนื่องจากว่าเราก็เข้าไปเป็นภาคีกับ ดับเบิลยู ซี โอ หรือว่า World Customs Organization นะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าการที่มี เอช เอส Code ที่ตรงกับสากลเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับผู้ประกอบการผู้นำเข้าผู้ส่งออกอย่างมากค่ะ ที่ผ่านมาเราก็ใช้ เอช เอส Code มาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วแต่มันยังไม่ค่อยเป็นไปตามสากลสักเท่าไหร่ ผู้ประกอบการมักจะมีปัญหาเสมอๆนะคะในการที่จะ นำเข้านำเข้าหรือว่าส่งออกเนี่ยก็จะมีปัญหาในเรื่องของกรมศุลกากรเนี่ยจะแย้งพิกัดกับผู้ส่งออกเสมอมาว่าที่ท่านกำลังส่งออกเนี่ยมันไม่ใช่มันที่ เอช เอส Code หรือว่าพิกัดที่รายงานเนี่ยไม่ใช่พิกัดที่ศุลกากรเห็นด้วย ถ้าปรับไปตามสากลได้ก็จะดีมากนะคะและยิ่งเวลา ขาออกเนี่ยนะคะเวลาที่เราจะต้องออกตัว Certificate of Origin นะคะถ้าเกิดเป็นผู้ ส่งออกก็จะน่าจะเข้าใจดีก็มีปัญหาอีกเพราะว่า เอช เอส Code ที่เราออกเนี่ยก็ไม่ตรงกับกรมศุลกากรในต่างประเทศ Certificate ก็จะใช้ไม่ได้อีก ปัญหาเหล่านี้ถึงแม้ว่าเราจะมีการทบทวนพิกัดแล้วเนี่ยแต่ว่าถ้ากรมศุลกากรยังมีการใช้ดุลพินิจในการตีความอย่างกว้างขวางแล้วก็ไม่ยอมที่จะเขียนระบุให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถที่จะดำเนินการตามได้เนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์ค่ะที่เราจะทบทวนนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วผู้ประกอบการเนี่ยจะต้องเป็นคนที่ต้องมารับภาระแล้วพิกัดต่างๆเหล่านี้ ก็จะกลายเป็นอุปสรรคในการดำเนินธุรกิจในที่สุด ทุกวันนี้ผู้ประกอบการเนี่ยโดยเฉพาะรายเล็กรายย่อยเนี่ยเขากังวลกันมากค่ะเขาไม่กล้าแม้แต่จะนำเข้าล็อตใหญ่ๆต้องเรียกว่าทดลองนำเข้าเป็นล็อตเล็กๆเข้ามาก่อนเพื่อมาเช็คกับกรมศุลกากรให้แน่ใจว่าสรุปแล้วของที่เราเขานำเข้าเนี่ยมันพิกัดอะไรกันแน่ พอล็อตเล็กๆนะคะแล้วก็ศุลกากรก็ confirm แล้วว่าเป็นพิกัดนี้นะคะพอนำเข้าล็อตใหญ่จะได้ไม่มีปัญหาเพราะเมื่อไหร่ที่นำเข้าล็อตใหญ่มา ศุลกากรแย้งพิกัดกับเขาเมื่อไหร่เนี่ยโหเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตมีบริษัทหลายบริษัทนะคะที่มีข้อพิพาทกับกรมศุลกากรในเรื่องนี้นะคะแล้วก็ต้องมีการต่อสู้กันในชั้นศาลกันอย่างยาวนานนะคะกลายเป็นภาระภาษีกลายเป็นเรื่องที่กลายเป็น ภาระหนี้ที่จะเกิดขึ้นเนื่องจากว่าครั้งหนึ่งเนี่ยเคยถูกศุลกากรชี้พิกัดที่ขัดแย้งกับสิ่งที่ได้ดีแคลร์มาก่อนหน้า อันนี้ก็เป็นเรื่องของการบริหารจัดการที่จะต้องเกิดขึ้นหลังจากที่มีการทบทวนพิกัดนะคะแต่ว่าที่แน่ๆก็คือว่าดิฉันมีคำถามไปถึงทางท่านรัฐมนตรี ว่าการออก กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับภาษีโดยเป็นพระราชกำหนดแบบนี้เนี่ยมันขัดกับหลักการหรือเปล่า ตอนสมัยที่ฉันเรียนหนังสือมีคำพูดที่ว่า taxation without representation นะคะก็คือว่าการออกกฎหมายเกี่ยวกับภาษีโดยที่ไม่มีผู้แทนหรือว่าตัวแทนของประชาชนเข้าไปร่วมพิจารณา ซึ่งอันนี้เนี่ยถ้าจะเป็นชนวนที่นำไปสู่สงครามกลางเมืองในสหรัฐอเมริกาในช่วงหนึ่งด้วยซ้ำไป แต่สำหรับพิกัดศุลกากรเนี่ยนะคะทุกๆครั้งที่มีการทบทวนพิกัดจะออกเป็นพรกเสมอมา ตั้งแต่พรกพิกัดศุลกากร สองพันห้าร้อยสามสิบ พรกพิกัดศุลกากรพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าแล้วก็ล่าสุดคือพรกพิกัดศุลกากร สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกครั้งออกเป็นพรกทุกครั้งคือใช้อำนาจฝ่ายบริหารแล้วค่อยมาขออนุมัติจากในสภา ก็ถือว่าเป็นไปตามขั้นตอนเป็นพิธีการเท่านั้นเอง แน่นอนว่าในรัฐธรรมนูญอนุญาตให้ท่านทำได้นะคะ ตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แห่งรัฐธรรมนูญบอกว่าถ้าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวเนื่องกับการเงินเกี่ยวกับภาษีอากรต้องพิจารณาโดยลับหรือว่าด่วน สามารถออกเป็นพระราชกำหนดได้ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าจำเป็นที่จะต้องออกเป็นพรกเสมอไป ดิฉันคิดว่าเราคงจะต้องคุยกันถึงหลักการแล้วก็เหตุผลข้อเท็จจริงว่าทำไม กฎหมายเกี่ยวกับภาษีอากรที่สำคัญเช่นนี้ถึงได้ออกเป็นพระราชกำหนด หลายท่านพูดไปแล้วว่าที่ระบุอยู่ในเป็นอัตราตอนนี้เป็นเรื่องของเพดานเท่านั้นนะคะเป็นเพดานสูงสุดเพราะฉะนั้นก็เห็นว่าหลายท่านเนี่ยก็พยายามพูดเรื่อง ของอัตราภาษีหลายๆตัวซึ่งในความเป็นจริงไม่ได้เก็บ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปุ๋ยเรื่องสารเคมีต่างๆที่ใช้เกี่ยวกับการเกษตร ไม่ได้เก็บนะคะเพราะว่าอะไร เพราะว่าก็ใช้อำนาจฝ่ายบริหารอีกเช่นเดียวกันในการออกประกาศกรมศุลกากรตามมาตรา สิบสอง แห่งพรบ แห่งพรบ ศุลกากร สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นพิกัดหรืออัตรา ผู้แทนราษฎรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปพิจารณาใดๆเลยนะคะไม่สามารถที่จะให้ความเห็นไม่สามารถที่จะพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของประชาชนในเรื่องนี้ได้เลยเพราะว่าท่านเห็นว่าเป็นเรื่องของฝ่ายบริหารล้วนๆ ทุกวันนี้ก็เลยยังจะพบว่าหลายๆท่านก็ยังเข้าใจผิดว่า ภาษีอากรบางตัวยังมีการเก็บอยู่ทั้งๆที่มีการยกเว้นแล้วเพราะว่าเป็นการใช้อำนาจฝ่ายบริหารทำให้ผู้แทนราษฎรไม่ได้มีส่วนร่วมที่จะรับรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น สุดท้ายก็จะขอให้ ทาง ท่านรัฐมนตรีนะคะแล้วก็ข้าราชการกรมศุลกากรได้นำข้อที่ดิฉันเสนอแนะนี้ไปปรับปรุงนะคะแล้วก็อยากจะขอฟังเหตุและผลของการที่นำเสนอเป็นพระร่างพระราชเป็นพระราชกำหนดนะคะถ้าหากว่าไม่มี ข้อ เท็จจริงหรือว่าหลักการและเหตุผลที่สมควรดิฉันก็เห็นว่าเราอาจจะจำเป็นที่จะต้องเอ่อไม่เห็นด้วยหรือว่าไม่อนุมัติพระราชกำหนดฉบับนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ ก่อนอื่นก็ต้องขอกราบขอบพระคุณใน ความเห็นข้อเสนอแนะ ต่างๆนะครับซึ่ง ผมขออนุญาตว่าก็คงจะในหลายๆเรื่องก็คงรับไปนะครับ เพียงแต่ว่าอยากจะกราบเรียนอย่างนี้นะว่าในเรื่องของการออกพระราชกำหนดในครั้งนี้นั้น ก็เป็นไปตามพันธกรณีที่เรามีอยู่กับองค์การการค้าโลก กับอีกส่วนหนึ่งก็คือพันธกรณีที่เรามีอยู่กับทางด้านอาเซียนนะครับซึ่ง ในการปรับปรุงในเรื่องของพิกัดอัตราศุลกากรนั้นก็จะกระทำในทุกห้าปีนะครับ ซึ่งกระบวนการในเรื่องของการจัดทำ พิกัดศุลกากรนั้นในครั้งนี้ที่เพิ่มขึ้นมาหกร้อยรายการนั้นเนี่ย ก็เพื่อให้เกิดความชัดเจนเพื่อเกิดให้ความชัดเจน ในระหว่าง ผู้ประกอบการภายในประเทศกับศุลกากรซึ่งเป็นหน่วยงานในเรื่องของการ ตีความในเรื่องของพิกัดนะครับให้ตรงกัน ครับอีกอันหนึ่งก็คือว่าความชัดเจนในระหว่างการ ตีความในเรื่องของพิกัด ของเรากับประเทศต้นทางหรือประเทศปลายทางที่เรานำเข้าส่งออกนั้นต้องตรงกันนะครับอันนี้คือสิ่งที่เป็นหลักใน ในการออกพระราชกำหนดในครั้งนี้ ซึ่งก็จะมีรายการหกร้อยกว่ารายการที่เพิ่มขึ้นมาซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมวดสินค้าใหม่ๆนะครับอย่างเช่น เรื่องของอุปกรณ์ทางด้าน ไอ ที เรื่องของยานยนต์เรื่องของอุปกรณ์ไร้คนขับหรือแม้กระทั่งในเรื่องของ บุหรี่ไฟฟ้าแต่ว่าบุหรี่ไฟฟ้าก็ขออนุญาตกราบเรียนว่า เรายังยึดหลักของกระทรวงพาณิชย์อยู่นะครับว่าเป็นเรื่องของ ห้ามนำเข้านะครับ รวมทั้งในเรื่องของขยะอิเล็กทรอนิกส์นั้นก็มีประกาศของกระทรวงพาณิชย์ เป็นสินค้าที่ห้ามนำเข้านะครับอันนี้ก็ขออนุญาตกราบเรียน เพราะฉะนั้นประเด็นในเรื่องของการจัด เอช เอส Code นั้นให้มันตรงกัน ซึ่งก็แน่นอนที่สุดว่า ในรอบนี้อาจจะยังไม่ตรงกันทีเดียวทั้งหมด เพราะอาจจะมีสินค้าใหม่ๆเกิดขึ้นมานะครับ ในรอบห้าปีต่อไปนั้นก็อาจจะมีการปรับปรุงกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ในการปรับปรุงในรหัสในครั้งนี้นั้นเนี่ย นอกเหนือจากที่เราจะยึดหลัก เอ่อ เอช เอส Code เนี่ยหกดิจิตหรือหกหลักแล้วซึ่งเป็นองค์เป็นหกหลักขององค์การการค้าโลก แต่เมื่อเรายึดหกหลักแล้วเนี่ยเราต้องมาทำ detail อีก detail หรือรายละเอียด ขยายหกหลักนี้เป็นแปดหลัก ที่ต้องขยายเป็นแปดหลักเพราะเราอยู่ในกรอบของอาเซียนด้วย เพราะในกลุ่มอาเซียนนั้นก็มาต้องมาตกลงกันอีกนะครับว่าไอ้สิ่งที่หกหลักนั้นไม่เพียงพอ ไม่เพียงพอก็กำหนดเป็นอีกสองหลักเพิ่มเติมเข้ามา ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยจะใช้เวลานะครับทั้งสองส่วนทั้งตอนที่เราทำหกหลักกับแปดหลัก เพราะฉะนั้นจึงเป็นถึงเป็นที่มาว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยกว่าที่จะได้ ข้อสรุป ทั้งในกรอบขององค์การการค้าโลกและ กรอบของอาเซียนนั้น ก็เกือบจะ ถึงกำหนดที่จะต้องมีการประกาศอัตรา และพิกัดใหม่นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามกติกาขององค์การ ศุลกากรโลกนะครับซึ่งได้กำหนดว่ารอบนี้นั้นหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านั้น ก็จะมีการประกาศใช้ ซึ่งจำนวนประเทศที่มีการประกาศใช้นั้นโดยส่วนใหญ่ ประเทศที่มีการพัฒนาแล้วเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาหรือมีการ ไม่มีปัญหาในเรื่องของการรวมกลุ่มอย่างเช่นของอาเซียนอย่างนี้เขาก็ประกาศกันไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นของเรานั้นเองก็อาจจะมีความล่าช้าอยู่บ้างแม้ว่าเราจะตกลงกันในกลุ่มอาเซียนได้แต่บางประเทศนั้นอาจจะยังไม่พร้อมที่จะประกาศ แต่การประกาศตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการขั้นตอนภายใน ของแต่ละประเทศอีกด้วยนะครับอันนั้นก็ เรียนว่าหลักการก็คือในเรื่องของการจัดพิกัด ให้มันมีความชัดเจน ประการที่สองคือยังคงหลักการในเรื่องของการ รักษาในเรื่องของเพดาน หรือซีลิ่งของอัตราอัตราศุลกากรนะครับอัตราศุลกากร ซึ่งก็ขออนุญาตเรียนว่ามีสามระดับด้วยกัน เพดานที่กำหนดไว้ในกฎหมายอันหนึ่ง กับในเรื่องของอัตราปกติหรือ apply rate ที่เราเก็บอยู่ในปัจจุบันซึ่งก็จะต่ำกว่าในอัตราเพดานนะครับ โดยปกติเพดานนั้นก็มีไว้ว่าถ้าจะเก็บอากรขาเข้านั้น ก็เก็บได้ไม่เกินที่กฎหมายกำหนดนะครับอันนี้ก็เพื่อเป็นการเพื่อ ที่จะส่งเสริม ในเรื่องของอุตสาหกรรมในประเทศนะครับหรือเพื่อการปกป้องอุตสาหกรรมในประเทศ แล้วก็ในเรื่องของการดูแลในเรื่องของสิ่งแวดล้อม เพราะฉะนั้นอีกอัตราหนึ่งก็คืออัตราพิเศษก็คือว่าอัตราที่เรามีความตกลงกับ ประเทศที่เจรจาในเรื่องของเขตการค้าเสรี หรือในเรื่องของ กรณีที่เป็นนโยบายของรัฐบาลนะครับที่จะ ลดอัตราภาษีลงมาให้ต่ำกว่าอัตราที่จัดเก็บอยู่ในปัจจุบัน เพราะนั้นก็จะมีสามระดับด้วยกันแต่ในหลักการครั้งนี้นั้น เมื่อมีการจัดโครงสร้างใหม่ จัดพิกัดอัตราอากรใหม่นั้น อัตราอากรตัวเปอร์เซ็นต์นั้นก็ยังเหมือนเดิมนะครับยังเหมือนเดิมยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแต่อย่างใด เพราะฉะนั้นในประเด็นหลายๆเรื่องที่ท่านสมาชิกได้กล่าวไว้สักครู่นี้ได้อภิปรายไว้ ตัวอย่างในเรื่องของวัตถุดิบอาหารสัตว์นั้นก็ยังเป็นอัตราเดิมอยู่นะครับก็เป็นมีอัตราซีลลิ่งแต่เก็บจริงไม่ถึงเก็บจริงไม่ถึง ส่วนในเรื่องของการที่จะส่งเสริมหรือแก้ปัญหานั้นก็คงจะต้อง มีการบูรณาการในระหว่างหน่วยงานด้วย โดยลำพังของศุลกากรจะประกาศในเรื่องของลดอัตราภาษีนั้นในทันทีนั้นก็คงจะ ทำได้ในขอบเขตที่จำกัด ยกตัวอย่างในเรื่องของ อาหารสัตว์วัตถุดิบอาหารสัตว์นั้น ก็อาจจะดูต้องต้องทำงานร่วมกับทางคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องเช่น คณะกรรมการพืชน้ำมันน้ำมันพืชนะครับซึ่งก็จะต้องดูว่า อะไรที่เป็นสาเหตุของ การที่ทำให้ต้นทุนอาหารสัตว์เพิ่มขึ้นแล้วก็ทำให้ราคา สัตว์มีชีวิตนั้นมีราคาที่สูงขึ้นก็ต้องดูตลอด ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ เมื่อเป็นมติออกมาแล้วนี่ทางศุลกากรก็ปฏิบัติได้ในทันที เพราะฉะนั้นในหลายๆเรื่องนั้นอาจจะต้องมีการ ทำงานร่วมกันในระหว่างกระทรวงที่เกี่ยวข้องนะครับ เรื่องของปุ๋ยนั้นก็เช่นเดียวกันนะครับผมก็คิดว่าในเรื่องของปุ๋ยนั้นได้มีการพูดกันมานานมาก เรื่องนี้ก็ได้มีการหยิบยกเรื่องนี้มาพิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง ว่าในเรื่องของโครงการอาเซียนนั้นเนี่ย เรามีโครงการปุ๋ยโครงการโพแทชอยู่นั้น ซึ่งก็มีทรัพยากรโพแทชนั้นสำรองอยู่เป็นจำนวนมาก แต่ว่าจะนำขึ้นมาใช้ประโยชน์นั้นได้อย่างไรเพื่อทำให้ราคาปุ๋ยของเรานั้น มีราคาที่ถูกลงนะครับ ก็ขออนุญาตเรียนว่าโดยหลักการนั้นก็คือมีการเพิ่ม ในเรื่องอัตรา ประเภท คือรหัส ซึ่งเราก็ต้องทำความตกลงกับทางอาเซียนด้วยนะครับ ในประการที่สองก็ยังคงในเรื่องของโครงสร้างตัวอัตรานะครับ อัตราไว้นะครับ ก็นั่นเป็นหลักๆที่ขออนุญาตกราบเรียน ท่านสมาชิก สภาผู้แทนราษฎรได้กรุณารับทราบนะครับในหลายๆเรื่องนั้นก็ผมก็ขออนุญาตว่าเทคโน้ตไว้นะครับแล้วก็จะขอรับไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับขอกราบขอบพระคุณครับ
ครับขอบขอบคุณท่าน